ทอทหาร ทอเอีย
เทีย
เทีย ชอช้าง ชอเอีย
เชีย
เชีย รอเรือ รอเอีย
เดีย
เดีย จอจาน จอเอีย
เจีย
เจีย บอใบไม้ บอเอีย
เบีย
เบีย มอม้า มอเอีย
เมีย
ออ่าง อเอีย
เอีย
เอีย ดอเด็ก
ดอเอียเดีย
ดอเอียเดีย ตอเต่า
จอเอียเจีย
ตอเต่า ตอเอีย
เตีย
ตอเอีย
เตีย
เตีย เก่งมากค่ะ วอแหวน วอเอีย
แว
วอเอีย
อี
เวีย วอเอีย
วี
คอควาย คอเอีย
เคีย
เคีย เก่งมากค่ะ เชิญค่ะ